สวัสดีเช้าสายค่ะ วันนี้ก็จะมา อัปเดต สูตร ยาฆ่าหรือยากำจัดเพลี้ยแบบชีวภาพนะคะ ว่าได้ผลไหม แต่ก่อนอื่นให้ดู ธรรมชาติรอบบ้านก่อนค่ะ ว่าปลูกอะไรบ้าง ต้นนี้ว่านหางจระเข้ ต้นนี้สองปีแล้วนะคะ ไม่คืบหน้าเลยค่ะ อยู่เท่าเดิมเนาะ เพราะมันย้ายที่บ่อย ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ปีกว่าเอามาทีหลังนะคะ แต่ก็ออกลูกออกหลานเยอะเหมือนกันเนาะ ย้ายที่บ่อยค่ะ กว่าจะลงล็อกได้ว่าต้องวางตรงไหน มุมบ้านตรงไหนนี่ย้าย สามสี่ รอบแล้ว ก็เลยได้ต้นเท่านี้ มะนาวก็กำลังออกดอกค่ะ สีขาวสวยงามเลยนะคะ อันนี้เข้าปีที่สอง ต้นก็ จะใหญ่กว่าปีแรกเยอะค่ะ แต่มะนาวต้นนี้เนี่ย จะลูกดกนะคะ ปลูกปีแรกก็ได้กินผลแล้วค่ะ กำลังออกลูก กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ลูกนี้ก็จะแก่แล้วค่ะ เด็ดตำส้มตำได้นะคะเนี่ย หอมมากเลยค่ะ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะคะ ความสูงก็ประมาณเมตรห้าสิบได้ค่ะ จากพื้นดินเนาะ จากปีแรกมาโตขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่เข้าปีที่สอง แล้วก็เดินมาอัปเดตต้นมะละกอที่เคยใส่ปุ๋ย หมัก จากเศษอาหารนะคะ มันเห็นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าไม่ใช่ฤดูกาลของมะละกอเลยไม่ออกลูกค่ะ แต่เราเลี้ยงมันรอดแล้วค่ะ รอดจากน้ำหึมหรือรากเน่านะคะ ทั้งสองต้นเลย ก็กำลังงามนะคะ กำลังออกลูกแต่ไม่ยังไม่ติดลูกค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่หน้าฤดูกาลของมะละกอเห็นบอกเนี่ยเราจะบังคับให้ออก นอกฤดูยากมากค่ะ แต่ก็มีดอกทุกต้น กำลังออกดอก ก็รอลุ้นต่อไปค่ะว่าจะได้กินผลไหม นะคะ ดอกดกแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ ต้นนี้ ก็ปลูกไว้ก่อนค่ะ อย่างน้อยก็มีร่มเงาเนาะ ใบเขียวงามทั้งคู่เลยค่ะ ยกกระโดงทั้งคู่ หมายถึงว่ายกก้านนะคะ ยกก้านแบบนี้ขึ้นไปแสดงว่ารอดจากน้ำหึมแล้วค่ะ ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าจะได้กินลูกไหม ส่วนมะเขือดกมากเลยค่ะ มะเขือไอเนี่ยเขาจะเอาไปตำส้มตำนะคะ เป็นมะเขือภาษาอีสานมะเขือคืนค่ะ ตัวนี้เปลือกมันจะหอมนะคะ เป็นสีเหลืองๆที่เขาเอาไปตำส้มตำ ไปตำเมี่ยงตำอะไรเงี้ยได้หมดค่ะ นี่เด็ดกินแทบทุกวันเลยนะคะเนี่ย เวลาตำส้มตำ นะคะ ดกมาก ขนาดเด็ดกินวันละสองสามลูกนะ เด็ดเรื่อยๆ ยิ่งเด็ดยิ่งออกลูก เนี่ยใต้ใบอย่างเงี้ย ต้องหาไม้มาค้ำละ เพราะรากไปกับดิน ส้มโอก็รอดแล้วค่ะ รอดจากน้ำหึมนะคะ ตัวนี้เป็นส้ม โอ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพันธุ์ ทับทิมสยามอะไรประมาณนั้นค่ะ สีแดงๆเนาะ รอดแล้วค่ะ ฝังดินใหม่ ขึ้นสูงเหมือนกันนะคะ จากตอเดิม ดาวเรืองก็เกิดเองตามธรรมชาติค่ะ เหมือนปลูกเลยไหมคะ เพราะเราเด็ดทิ้ง อ่า หมายถึงว่าถอนทิ้งบางต้นเล็กๆที่มันขึ้น อยู่ระหว่างกลางอย่างเยอะ ก็เหลือไว้เท่านี้ค่ะ พอได้ไหว้พระนะคะ ได้ไปไหว้แล้วนะคะ พระ บางทีญาติก็มาขอไปไหว้พระ อยู่เรื่อยค่ะ เด็ดยิ่งเด็ดยิ่งออกดอกค่ะ อันนี้ก็ฝรั่งกิมจูนะคะ ใกล้ได้กินผลแล้วค่ะ ลูกใหญ่นะเนี่ย ส่วนข้างๆนี่เป็นแคนตาลูปค่ะ อ่า ซื้อลูกมาแล้วก็ลองเอาเม็ดมันหวานๆไว้ มันก็ขึ้นแบบ แบบนี้ค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ปลูกๆไปก่อน ฝรั่งกิมจูช่วงนี้ ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ อย่างดกเลยนะคะเนี่ย ต้นหน้าบ้านอีกพรึบเลยค่ะ ปลูกทั้งหมดสามต้นนะคะ ต้นนี้จะเล็กสุดเพราะว่ามันจะออกลูก อ่า ได้กินผล มันก็เลยแบบว่าเหมือนกับเราแบบถ้าไม่เด็ดลูกต้นมันก็จะแคระแกนนะคะ แต่มันก็จะออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราถ้าเราต้องการให้มันโตเราก็เด็ดลูกทิ้งนะคะ หมายถึงว่าเด็ดอ่า พวกนี้ค่ะ พวกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆทิ้งเลย เราจะบำรุงต้นก่อน แต่นี่เราแบบการทดลองเราก็ต้องปล่อยให้มันออกลูกตามธรรมชาตินะคะ สวยไหมคะ ลูกก่อนชิมแล้วนะ ลูกที่อยู่ข้างๆด้านเนี้ย หวานค่ะ รสชาติเปรี้ยวนิดนึงจี๊ดๆหวานนะคะ โอเคค่ะ รสชาติธรรมชาติมาก หันมาด้านนี้ก็ลองปลูกอ่าถั่วฝักยาวค่ะ ต้นแรกในชีวิตเลยนะคะเนี่ย เอาค้างกุหลาบมาไว้นะคะ ให้อ่า ถั่วฝักยาวเลื้อยเล่นค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ใบสวยงามนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ติดฝักแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ฝัก สงสัยถ้าจะกินฝักนี้ต้องปลูกเยอะๆ เพราะว่าถ้าออกแบบนี้ก็คือ ตำส้มตำ ไม่ได้ถึงครกแน่ นะคะ เราเลี้ยงแบบชีวภาพนะคะ ก็คือไม่ใช้สารเคมีในการฆ่าแมลงค่ะ ป้องกันก็คือใช้สูตรเดียวกันกับกุหลาบแล้วก็ มะกรูดอะค่ะ แต่ต้องฉีดทุกวันค่ะ สลับกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็งามดีค่ะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่านอนเยอะนะถั่วฝักยาวเนี่ยต้องระวังเราก็เลยต้อง คุมเท่ากันกับกุหลาบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เบี้ยมะเขือเทศนะคะ เรากินส้มตำแล้วก็น้ำส้มตำมาหว่านไว้ตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นมะเขือเทศอยู่ในน้ำส้มตำนะคะหว่าน แถวนี้มันก็ขึ้นของมันเอง แล้วก็เป็นมะเขือเทศ พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง อันนี้กะเพราค่ะ อันนี้ตั้งใจปลูก อันนี้ก็ อะไรนะใบแมงลัก อันนี้พริก พริกอ่ะ อันนี้เป็นพริกที่แบบพริกแห้งอ่ะ เราลองเอาเม็ดมันอ่ะ ที่มันแบบร่วงๆจากเมล็ดอ่ะ อ่า หมายถึงว่าจากฝักแดงๆ เปลือกแดงๆอีกทีหนึ่งที่มัน หล่นๆมาแล้วก็เอามาเทลง แล้วก็เอาอะไรนะเปลือก เมล็ดทานตะวันคลุมไว้ แล้วก็รดน้ำ มันก็ขึ้นเป็นกระจุกเลยค่ะ นะ อันนี้ก็ อ่า อะไรนะ โหระพานะคะ มีอยู่ต้นเดียวค่ะทั้งบ้าน <laughs> ก็เห็นมันขึ้นเป็นต้นหนึ่งก็เลยปักไว้ตรงเนี้ย ต้นนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจูนะคะ กำลังออกดอกดกเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยเลยเนาะ เหมือนแบบมุกเลย ไข่มุกเป็นเม็ดตุ้มๆตุ้มๆอืม เพิ่งจะออกดอกเซตแรกนะคะ ต้นเนี้ย เซตเนี้ย ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในกระถางเลยนะคะ มีต้นเดียว เป็นต้นเดียวที่ไม่ได้ใส่ค่ะ ต้นอื่นนี่ก็คือใส่หมดเลย มันจะ เราจะทำดินจากเศษอาหารในตะกร้า ใส่ไว้ข้างล่างนะคะ แต่ต้นนี้เป็นการทดลอง เราไม่ใส่ จะเปรียบเทียบกับต้นที่ใส่ ส่วนต้นที่ใส่นี้จะได้กินลูกตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะ อันนี้เข้าปีที่สองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะกรูดนะคะว่าได้ผลไหม อันนี้คือเอากุหลาบมาชำไว้ด้านหลังนะคะ เพราะด้านหน้าเต็มหมดเลยค่ะ F มาเต็มหมดเลย F ใหม่มาปลูกนะคะ สายพันธุ์ใหม่ ตัวนี้บอนไซค่ะ จะเป็นต้นเชอรี่จิ๋วนะคะ ก็เอามาเลี้ยงไว้เหมือนกัน ตอนนั้นเพลี้ยลงเหมือนกันนะคะ อ่า เป็นเพลี้ยแป้งอะค่ะ แล้วก็ใช้สูตรนี้ อ่า ที่ใช้กำจัดมะกรูดนะคะ มาฉีดเหมือนกัน เพลี้ยก็จะค่อยๆหายไปแล้วนะคะเนี่ย ก็แทบจะไม่เหลือ แทบจะแบบว่าเขาเรียกอะไร หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ดอกดกสวยเลยค่ะ บอนไซนะคะ ซื้อมาต้นจิ๋วนิดเดียวเองค่ะ ต้นนี้แปดสิบบาทเลยนะคะเนี่ย แต่ถ้าเป็นไซส์นี้น่าจะสองร้อย สามร้อยได้แล้วค่ะ ที่สั่งซื้อใน แพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ นี่กะเพราค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะกรูดแล้วนะคะลืมให้ดูทุเรียนค่ะ ทุเรียนที่ฉันขุดมาจากดินแล้วก็ตัดแต่งเป็นรูปใบเป็นบอนไซนะคะ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นค่ะ แตกยอดอ่อนใหม่เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ยอดอ่อน นะคะ ประคบประหงมมากเลยนะคะเนี่ย อืม ส่วนใบที่เป็นตัดแต่งเป็นบอนไซก็เริ่มโรยแล้วนะคะ รอลุ้นต่อไปนะคะว่าจะรอดไหม ประคบประหงมต่อไปค่ะ เริ่มแตกยอดอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ เล็กๆตรงนี้ค่ะ อ่ะ รู้สึกว่าจะอาการดีขึ้น คนบ้าปลูกต้นไม้นะคะ ก็คืออีฉันเองอะค่ะ ปลูกเอาที่คิดว่าตัวเองทำได้อะค่ะ เหมือนชื่อเพจนะคะ ชื่อเพจถ้าอ่านเป็น ภาษาไทยก็จะเป็นบ้าๆบอๆอะค่ะ อ่ะ ไปดูกันเถอะว่าเป็นยังไงบ้าง ว่ามะกรูด อ่า เพลี้ยยังขึ้น อยู่ไหมหรือว่าหายหมดแล้ว แดดเปรี้ยงเลยค่ะ มาอัปเดตมะกรูดนะคะ อืม ไม่มีแล้วนะ ยอดอ่อน อืม ไม่มีแล้วค่ะ เหลือแต่ดอกละ อ้าว ยังมีมดเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เป็นธรรมชาตินะคะ ว่าแต่เพลี้ยมันหายก็พอละ ยังมีอยู่ไหมเพลี้ย คุมแบบชีวภาพต้องทำทุกวันนะคะ กว่ามันจะหายนู่นละค่ะ แล้วสองวันค่อย เอ่อพ่นที นี่ยังมีอยู่ไหมเนี่ย อ้าว ยังเหลืออยู่นิดนึง เนาะ ยังไม่หมด เดี๋ยววันนี้ฉีดต่อ ทำไมเพลี้ยมันชอบกินมะกรูดไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็จางไปเยอะค่ะ คุมต่อไป ยอดที่เคยเยอะๆก็หายละ แต่มันขึ้นใหม่ตรงนู้น เพราะเมื่อวานไม่ได้ฉีด เมื่อวานยุ่งกับการ ทำรั้วบ้าน ดูช่าง แล้วก็สอนหนังสือเด็ก โอเค หายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เหลืออยู่นิดเดียว ยอดไหนนะจะไม่ได้ละ ยอดนี้หมดละ ยอดอ่อน อ่ะ ยอดอ่อนเนี่ยค่ะ ยอดอ่อน มันชอบมากินยอดอ่อน แต่ยอดที่เราคุมครั้งที่แล้วนี่หายหมดแล้วนะคะ วันเดียวไม่ได้ฉีดมาอีกแล้ว สายชีวภาพเล่นยากค่ะ สรุปแล้วเพลี้ย หายไปจริงนะคะ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันจะมาใหม่เรื่อยๆ ถ้างั้นจะเล่นสายชีวภาพ ต้องดูแลทุกวันเป็นลูกเลยนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ติดดอกปีแรกนะมะกรูด ก็รอรุ่นต่อไปจะได้กินผลไหม ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ